การจัดการกับปัญหาเพื่อนร่วมงานโดยไม่เสียมิตรภาพนั้น สามารถทำได้โดยใช้วิธีการที่เน้นความเข้าใจ และการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อไปนี้คือขั้นตอนและเทคนิคที่สามารถนำไปใช้ได้ หนึ่ง สื่อสารอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา ใช้ภาษาเชิงบวก พยายามพูดในลักษณะที่ไม่ทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกถูกโจมตี เช่น เริ่มต้นด้วยว่า ฉันรู้สึกว่าจุดๆๆแทนที่จะเป็นคุณทำจุดๆๆเป็นต้น ฟังด้วยใจ ให้โอกาสเพื่อนร่วมงานได้อธิบายมุมมองของเขา ฟังอย่างตั้งใจและแสดงความเข้าใจในสิ่งที่เขาพูด สอง แยกปัญหาออกจากบุคคล โฟกัสที่ปัญหา เน้นไปที่ประเด็นที่เป็นปัญหา ไม่ใช่ที่ตัวบุคคล เช่น เรามีปัญหาเรื่องการจัดสรรเวลา แทนที่จะเป็นคุณไม่เคยจัดการเวลาได้ดี เป็นต้น แล้วก็หาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกัน พยายามหาแนวทางแก้ไขที่เป็นไปได้สำหรับทั้งสองฝ่าย สาม ใช้การเจรจาแบบวินวิน หาผลประโยชน์ร่วมกัน มองหาผลลัพธ์ที่ทั้งสองฝ่ายจะได้รับประโยชน์ การประนีประนอมบางครั้งจำเป็น แต่ควรเป็นในลักษณะที่ทั้งสองฝ่ายรู้สึกพอใจ สี่ หลีกเลี่ยงการวิจารณ์ในที่สาธารณะ เลือกสถานที่เหมาะสม หากต้องการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหา ควรเลือกสถานที่ที่เป็นส่วนตัวและสงบเงียบ เพื่อหลีกเลี่ยงความอับอายในที่สาธารณะ ห้า พัฒนาทักษะการแก้ปัญหา เรียนรู้และฝึกฝน เข้าร่วมการอบรมหรือเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการสื่อสารและการแก้ปัญหาต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะในการจัดการความขัดแย้ง หก ขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่สาม ใช้ผู้ประสานงาน หากปัญหาไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง อาจขอความช่วยเหลือจากผู้ประสานงานหรือผู้จัดการ เพื่อให้ช่วยเป็นกลางในการเจรจา เจ็ด มีความยืดหยุ่น และยอมรับการเปลี่ยนแปลง ยอมรับความแตกต่าง ทุกคนมีวิธีการทำงานและมุมมองที่แตกต่างกัน ควรเปิดใจยอมรับและปรับตัวตามสถานการณ์ การจัดการปัญหากับเพื่อนร่วมงานต้องใช้ความอดทนและการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นที่การสร้างความเข้าใจและหาทางออกที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน การรักษามิตรภาพในที่ทำงานไม่เพียงแต่ทำให้การทำงานร่วมกันราบรื่นขึ้น แต่ยังช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดีอีกด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ